ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aem Tan ทาโรตนะคะ คลิปนี้เป็น Pick a Card ในหัวข้อที่ว่าเรากับเขาบุญสัมพันธ์กันไหมด้วยความรักของเราอ่ะมันจะเป็นไปในทางไหนนะคะ เรามาลองดูนะคะในเรื่องการเปิดไพ่ทายใจนะคะกับ Pick a Card เนาะการอ่านไพ่เป็นแบบ general reading อย่างที่บอกไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งนะ เข้ามาดูไพ่เข้ามาเลือกไพ่อย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเราซะทีเดียวมันอาจจะเป็นการสลับกันก็ได้ กติกาเช่นเดิมนะคะ มีไพ่ทั้งหมดสามกองกองที่หนึ่งสีม่วงที่สองจะเป็นสัญลักษณ์สีเหลืองที่สามจะเป็นสีเขียวนะคะ ให้เรานึกถึงคนที่เรากำลังดิวอยู่ คุณมีกี่คนคุณก็เลือกตามกองนั้นเลย หรือบางคนอาจจะบอกว่ากองที่หนึ่งอาจจะนึกถึง B ที่สอง C ที่สอง B ที่สาม C ก็ได้แล้วแต่นะคะ เป็นความชอบของแต่ละบุคคลเนาะ การดูดวงมันอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นอย่าไปยึดติดอย่าไปคิดว่าเป็นดวงของเรา อยากให้ดูเพื่อความเพลิดเพลินเพื่อความสนุกสนานเป็น guideline ในชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเนาะตรงนี้เรามาเลือกไพ่ทายใจกันดีกว่าว่า บุญเรากับเขามันสัมพันธ์กันไหมแนวโน้มความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นเช่นไร หรือมันจะจบแบบไหน หรือมันจะพัฒนาก้าวกระโดดไปได้ไหม เอาละค่ะ คิดว่าทุกท่านน่าจะเลือกไพ่ในใจไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เลือกกองที่เราแบบมองแล้วรู้สึกสะดุดตารู้สึกชอบนะคะเนาะเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกองที่หนึ่งนะ เพราะว่าคลิปของเราอ่ะทุกคลิปจะไม่ค่อยยาวนะ จะสั้นๆ เพื่อให้แบบทุกท่านได้ ดูแบบไม่ต้องเบื่อเนาะตรงนี้นะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกองที่หนึ่งก่อนนะ คนที่เลือกกองสีม่วงนะคะ มาดูสิคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณแล้วก็ คุณกับเขาอ่ะบุญมันสัมพันธ์กันไหม แล้วก็จะได้ไปด้วยกันต่อไหมหรือความรักมันจะออกมาในรูปแบบไหน เอาละค่ะ มาดูกันเลย ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาคนนั้นนะคะ เรามาดูกันนะ จะตรงกับใจที่เราเลือกไหม คุณเจอกันโดยบังเอิญหรือเปล่าคะ งานเลี้ยงงานสังสรรค์ งานแต่งงานบวชหรืองานของบริษัทนะ หรือมีการร่วมงาน มีการเดินทางไป ดูงานไปศึกษาต่อได้หมดเลยนะคะ เป็นการเจอกันโดยบังเอิญหรือเปล่านะคะ ตรงนี้บางคนอาจจะเจอในเรื่องของโลกออนไลน์นะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันเริ่มก่อตัวขึ้นมาโดยที่ว่าต่างคนต่างประทับใจซึ่งกันและกันนะ แรกเริ่มนะคะ เหมือนกับ เฮ้ย คนคนนี้เหมือนเคยเห็นเขาก็แบบเหมือนรู้สึกดีกับเราอ่ะ เหมือนชอบนะ แต่ยังไม่ได้สานสัมพันธ์นะ อาจจะมีสักระยะหนึ่งนะคะ ที่แบบดูๆแล้วก็คุยกันอยู่ และอาจจะมีในเรื่องของว่า เอ๊ะอยากจะสานสัมพันธ์กับเราเนี่ย คนคนนี้อาจจะเคยมีความรักมาแล้ว หรืออาจจะมีคนรักมาแล้วนะ อาจจะเจอในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นที่จะมาเจอเราเนาะ หรือบางคนอาจจะเจอในเรื่องของคนรักน่ะ ทิ้งไปนะ หรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้นะ ตอนนี้นะ เป็นได้ทั้งสองแบบนะคะ เนี่ยนะคะ มันเหมือนว่าโชคชะตาเนาะ นำพาให้คนสองคนได้มาเจอกันนะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณเกิดขึ้นที่แบบว่า ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคิดมากนะนะคะไม่คุณก็เขาเราเป็นคนที่ค่อนข้างขี้หึงขี้ระแวงนะคะไม่แสดงออกแต่ขี้หึงขี้ระแวงนะด้วยความรักความสัมพันธ์ของคุณบางครั้งอาจจะมีปากเสียงกันเกิดขึ้นนะเหมือนกับว่าอาจจะพูดประชดประชันแล้วเขาอาจจะเอาเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆมาพูดแล้วเขาไม่ค่อยอยากจะให้เราไปเที่ยวหรือไม่อยากจะให้เราสังสรรค์เฮฮากับใครนะถ้าเกิดว่าคบกับเขาต้องมีอะไรต้องไปกับเขาเท่านั้นไม่ให้แบบสื่อสารกับคนอื่นทำให้บางครั้งนะคุณรู้สึกว่าคุณอึดอัดใจเหมือนว่าเขาอาจจะบังคับเรามากไปหรือเปล่าเหมือนว่าเราอ่ะโดนขังกักขังไว้แบบเหมือนกับว่าไปไหนไม่ได้สื่อสารกับใครไม่ได้ทำให้ความรักน่ะมันไม่มีความสุขอ่ะบางครั้งมันอึดอัดใจคุณอยากคุยอยากเคลียร์นะแต่ว่าบางครั้งน่ะพอพูดคุยกันไปสักระยะหนึ่งน่ะมันเกิดการทะเลาะกันนะคะพอเราเงียบนิ่งเฉยก็หาว่าเราไม่สนใจพอเราคุยเยอะคุยโน่นคุยนี่คุยนั่นก็หาว่าเรามีแบบเหตุผลเยอะแยะนะคะเพราะฉะนั้นบางครั้งนะคุณอาจจะคิดว่าดวงเรากับเขามันสัมพันธ์กันไหมแนวโน้มจะไปด้วยกันมันมีไหมดวงคุณกับเขามันเหมือนว่าความสัมพันธ์ไปไปกลับกลับเช่นบางครั้งโกรธกันงอนกันนะอาจจะหายกันไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างมากอาทิตย์หนึ่งอะนะคะที่นานสุดนะนอกนั้นก็คือแบบคุยกันแป๊บๆทะเลาะกันแล้วก็เดี๋ยวก็กลับมาหากันมันเหมือนว่าเขาก็ขาดคุณไม่ได้นะเขาอยากดูแลอยาก take care คุณนะหรือตัวของคุณเองก็ได้ไพ่มีการสลับกันได้นะไม่จำเป็นว่าต้องเป็นดวงของเราอย่างเดียวนะคะ นะคะ เนี่ย มันเหมือนว่าเขาอยากดูแลเราเขาใส่ใจเรานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้าหน้าผมทุกสิ่งทุกอย่างเขาใส่ใจเรานะเขาคอยดูนะว่าเราเป็นยังไงบ้างเหมาะสมไหมในเรื่องของการแต่งกายบางครั้งก็จะเป็นคนที่แบบออกแบบให้หรือบางคนอาจจะดูแลให้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาไม่ค่อยชอบที่มีใครต่อใครมาลุมล้อมคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเขาไม่ค่อยชอบค่อนข้างเป็นคนขี้หึงแนวโน้มความรักความสัมพันธ์คุณกับเขานะจะมีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยเรื่องที่ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยก็จะเป็นในเรื่องของการหึงหวงบางครั้งอาจจะท้าเลิกท้ายุติความสัมพันธ์แต่สุดท้ายก็กลับมาหากันเหมือนเดิมถามว่าคุณกับเขา บุญมันสัมพันธ์กันไหมสัมพันธ์แต่สัมพันธ์ในระดับที่ว่า ความอดทนมันต้องมีสูงนะคะนะคะความอดทนมันต้องมีสูงถ้าคุณจะก้าวไปด้วยกันนะคะตรงนี้เนาะฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะต้องเย็นนะคะเพราะว่าดูแล้วคุณก็ร้อนเขาก็ร้อนเพราะฉะนั้นเหตุผลตรงนี้เป็นการบอกคุณไว้ล่วงหน้าเลยว่าถ้าจะก้าวไปด้วยกันอยากจะเป็นคู่รักที่แบบว่า ไปด้วยกันและไม่มีปัญหาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอ่ะต้องเย็นนะนะคะไม่ใช่ว่าอ้างโน่นอ้างนี่หรือคนนั้นก็คิดว่าตัวเองถูกเพราะว่าต่างคนต่างมีอีโก้สูงนะคะโอกาสที่จะความรักพังนะมันมีเพราะฉะนั้นตรงนี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณมันกำลังไปได้อยู่นะคะนะคะตรงนี้เนาะก็ดูแล้ว บุญสัมพันธ์ไหมอย่างที่บอกแหละสัมพันธ์ในเรื่องความอดทนนะคะถ้าคุณมีเรื่องความอดทนผ่านไปได้สัก สี่ถึงห้า เดือนในเรื่องว่างที่คบกันอยู่เนี่ยแสดงว่าคนคนนี้มีบุญสัมพันธ์กับคุณนะเอาละค่ะอันนี้ก็เป็น ไพ่ของคนที่เลือกกองสีม่วงนะความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นแบบนี้แนวโน้มความสัมพันธ์ก็อย่างที่บอกแหละถ้าเกิดว่าอดทนกันได้ถึงสี่เดือนคุณก็คือผ่านแปลว่าบุญสัมพันธ์ต่อกันนะคะ อาจจะไม่ถูกใจใครนะอย่างที่บอกเนาะอ่าละค่ะกองที่สองมาดูเลยค่ะสีเหลืองนะคะกองที่สองเนาะ เรามาดูซิว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นยังไงนะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะเอ่อ คุณได้คุยกับอดีตคนรักเก่าหรือเปล่าคะเนี่ยมีการเริ่มต้นกับอดีตคนรักเก่าหรือเปล่านะคะมันเหมือนว่าเป็นรักเดิมๆน่ะรักคนเดิมรักคนเก่ารักที่เคยมีมาแล้วหรือรักที่แบบ เหมือนเคยมีในจินตนาการของเราคนคนนี้นะคะเคยเข้ามาในชีวิตแล้วนะคะคุณอาจจะเป็นความรักที่แบบว่าเคยเจ็บปวดมาด้วยกับคนคนนี้คนเดิมแน่นอนน่ะถ้ามองจากไพ่นะเป็นไพ่ Judgment หมายว่าไพ่เวรกรรมอ่ะนะคะเนี่ยไพ่ที่คนเก่ายูเทิร์นกลับมาไพ่ในเรื่องของการร้องขอต่างคนต่างขาดกันไม่ได้คิดถึงกันเป็นคนรักเก่านะย้อนกลับมาคุณเริ่มต้นใหม่กับคนรักเก่านะคะเห็นไหมเนี่ยเป็นการเริ่มต้นใหม่เป็นการให้โอกาสซึ่งกันและกันความรักความคิดถึงมันมีมากเพราะคุณได้สร้างอะไรมาด้วยกันเยอะแยะนะคะผ่านในเรื่องของความเจ็บปวดมาด้วยกันเยอะแยะนะคะทุกครั้งที่คุณพยายามตัดเขาเขาพยายามตัดคุณแต่ต่างคนต่างตัดไม่ได้เพราะใจมันผูกพันต่อกันมีปัญหาในเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาแทรกที่ผ่านมานะคะมันเลยทำให้คุณทั้งสองคนเซกู๊ดบายนะคะ บางครั้งคุณอาจจะตัดสินใจว่า อาจจะ มีใครสักคนที่แบบเข้ามาแทนที่คุณเขาก็เหมือนกันเขาคิดว่าคุณอาจจะมีใครสักคนอยู่แล้วในใจนะต่างคนต่างคิดนะเลยทำให้คุณไม่ได้มีโอกาสได้คุยกันมีการหันหลังให้กันตลอดที่ผ่านมาเนาะคิดถึงกันเศร้าเหงานะคะบางคนถึงกับคิดว่าปิดประตูหัวใจไปเลยนะที่ผ่านมานะคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณถามว่าบุญ สัมพันธ์กันไหมพูดได้เต็มปากเลยนะตรงนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองนี้ว่าบุญสัมพันธ์กันแน่นอนเลิกกันกี่ครั้งไม่ว่ากี่เดือนกี่ปีกลับมาหากันเหมือนเดิมไม่ว่าคนนั้นจะมีคนใหม่หรือไม่มีคนใหม่ก็ตามคุณยังติดต่อหากันจะเป็นในสถานะไหนก็ตามคุณตัดกันไม่ขาดมันเป็นบุญสัมพันธ์นะคะเขาคนนี้ยังรอคอยคุณอยู่คุณรอคอยเขาตลอดเวลาและพร้อมในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงไปทางไหนก็ตามคุณพร้อมเสมอนะคะนะคะตรงนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือขอแค่แบบว่าอีกฝ่ายหนึ่งขอโอกาสว่าเริ่มต้นใหม่คุณจะเซ ไปหาเขาทันทีเหมือนกับว่า อ่ะโอเค I can say หาคุณได้เลยอ่ะเหมือนกับ ตกลงได้เลยนะถ้าคุณกล้าพูดออกมาตอนนี้ฉันก็พร้อมนะเพราะตัวคุณก็อึดอัดใจมากนะคะอยากให้ได้เขาได้พูดคำคำนี้เพราะตัวของเราเองก็รอคอยมานานแสนนานนะถึงแม้ที่ผ่านมาคุณจะเจ็บปวดในเรื่องของความรักอย่างที่บอกคนเดิม กลับมาเหมือนเดิมเริ่มต้นใหม่นะคะอาจจะเป็นอะไรที่แบบว่าตัดกันไม่ขาด Judgment เป็นไพ่ในเรื่องของเวรกรรมนะเนี่ยเป็นคู่เวรคู่กรรมเลยนะตรงนี้อาจจะไม่ได้พูดแบบแรงนะต้องขอโทษแต่เพียงแต่ว่ามันตัดกันไม่ขาดจริงๆ คู่ของคุณอาจจะเป็นบุญสัมพันธ์กันจริงๆเลยแหละค่ะนะคะตรงนี้เนาะเลิกลากันไปยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะคะยังกลับมาหากันเหมือนเดิมบุญสัมพันธ์กันค่ะไม่ว่าจะคบกันในสถานะไหนและถ้าเกิดกลับมาคบกันความรักความสัมพันธ์ของคุณก็เป็นเหมือนเดิมอะนะคะเหมือนเดิมยังไงบางคนอาจจะถามว่าอ้าวที่เจอปัญหาเรื่องของรักสามเศร้ามันยังมีเราการันตีไม่ได้ว่าจะมีหรือไม่มีมันเป็นการอ่านไพ่ระยะสั้นไม่ใช่บอกว่าต้องตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับคนสองคนว่าจะตัดสินใจแบบไหนในเมื่อคุณเปิดใจที่แบบว่า จะคบกันต่อคุณก็ต้องยอมรับในเรื่องสภาวะแบบนั้นนะคะอันนี้ก็คือเป็นความรักความสัมพันธ์สำหรับคนที่เลือกอ่ากองสีเหลืองนะคะอ่า โอเคเดี๋ยวมาดูในเรื่องของคนที่เลือกหยกสีเขียวกันมั่งว่าเป็นยังไงมั่งนะคะ คู่เราบุญสัมพันธ์กันไหมหรือยังไงนะคะ คนที่เลือกกองสีเขียวมาดูค่ะ คุณรักกับคนทางไกลต่างชาติต่างศาสนาคุณรอคอยความรักหรือเปล่าคนคนนี้ไปไปกลับกลับในความสัมพันธ์ของคุณหรือเป็นคนที่ลึกลับนะคะบางท่านอาจจะคุยกับครูที่เป็นพวกครูบาอาจารย์หรือเป็นศาสตราจารย์เป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับวงการศึกษาก็ได้นะมามอบความรักให้กับคุณแต่ที่ผ่านมาไม่เคยได้ใส่ใจคุณเครียดคุณวิตกกังวลบางครั้งนอนไม่หลับเครียดคิดมากบล็อกกันเกิดขึ้นแล้วนะคะมีการขาดการติดต่อกันสักระยะหนึ่งมีการเทกันขึ้นรักของคุณอยู่ในการในความฝันนะพยายามมองความคิดของตัวเองพยายามอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าให้เขากลับมานะ บอกไว้เลยว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณค่อนข้างมีปัญหานะคนที่เลือกกองสีเขียวคุณรักกับคนทางไกลบางครั้งคุณท้อคุณอยากจะหันหลังให้ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้แต่พอคุณจะไปปุ๊บคนคนนี้ติดต่อกลับมาเหมือนกับว่าเขาไม่ยอมให้คุณแบบไปเริ่มต้นใหม่กับใครเหมือนยังหึงหวงเราไว้นะทั้งๆที่ผ่านมาเราให้ความรักเขาเต็มที่แต่เขาไม่เคยหันมามองเลยเห็นไหมว่าเนี่ย คนคนนี้พยายามยื่นมือขอแต่เขาไม่ให้เลยนะคะเหมือนกับว่าคนคนนี้ทำอะไรก็เด็ดขาดนะเวลาพูดจาเวลาเนี่ยบางคนอาจจะเกี่ยวข้องในเรื่องของการเงินด้วยก็ได้อาจจะช่วยเหลือกันในเรื่องของการเงินมาก่อนนะคะหรือมีปัญหาเรื่องของการเงินบางคนเครียดถึงนอนไม่หลับนะเพราะว่าเกิดการบล็อกกันขึ้นที่ผ่านมาเนาะอย่างที่บอกแหละความสัมพันธ์ครั้งนี้มันไปไปกลับกลับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนกับว่าตัวของคุณเองนะคิดว่าครั้งนี้คุณจะตัดแน่นอนแล้วล่ะแล้วมาถามว่าบุญเรามันสัมพันธ์กันไหม พูดตรงๆเลยนะตรงนี้ถ้าคุณคบกับคนนี้ต่อไปอ่ะเขาอยู่ทางไกลนะอาจจะเป็นไพ่ในการสลับกันก็ได้นะเขาอยู่ทางไกลถึงแม้คุณจะอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเขาคนนั้นจะอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อให้ได้กลับมาหากันคุณได้กลับมาแน่นอนในเรื่องของการกลับมาแต่ความรักของคุณจะไม่ราบรื่นไม่ราบเรียบเพราะจะมีอุปสรรคตลอดคนคนนี้จะมีการเดินทางตลอดและเขาก็จะไปมอบความรักความรู้สึก ดีๆแบบนี้เหมือนที่มอบให้กับคุณให้กับคนอีกหลายๆคนเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะคบกับคนนี้คุณต้องเตรียมใจว่ามีโอกาสที่จะโดนเทนะคะหรือคุณอาจจะเทเขาก็ได้เพราะทำใจไม่ได้ในเรื่องของการไม่สม่ำเสมอของเขาถามว่าโอกาสที่เราจะ มีบุญสัมพันธ์กันนะมีไหม บุญมันจะสัมพันธ์อีกแบบหนึ่งสัมพันธ์ในเรื่องของกัลยาณมิตรอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องของแฟนนะคะไม่ใช่เรื่องของคู่รักอาจจะมีในเรื่องของการติดต่อกันอีกเกิดขึ้นแต่อาจจะมีการช่วยเหลือกันในเรื่องของเงินทองหรือที่ผ่านมาคุณอาจจะ เคยช่วยเหลือเขาเรื่องเงินทองหรือเขาอาจเคยช่วยเหลือคุณในเรื่องของเงินทองนะเป็นไปได้ทั้งสองแบบบางคนอาจจะช่วยเรื่องของการงานหน้าที่การงานในเรื่องของตำแหน่งก็ได้นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์อย่างที่บอกถ้าคุณกลับมาคุยกันคบกันความเจ็บปวดย่อมมีขึ้นเสมอโอกาสที่แบบว่า จะมีการถ่ายเทมีการที่แบบ เปลี่ยนแปลงหรือมีการโต้เถียงกันนะมีมากขึ้นเพราะที่ผ่านมาคุณก็โต้เถียงกันในเรื่องของบุคคลที่สามเข้ามาแทรกหรือคนคนนี้มาให้ความหวังแต่ว่าไม่มีความที่แบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะไม่มีสถานะที่ชัดเจนถามว่าตัวของคุณอ่ะจะไปต่อไหวไหมตรงนี้บอกไว้เลยว่าเหนื่อยนะคะต้องตัดสินใจดีๆนะและตัวของตัวของคุณเองยังรักเขายังคิดถึงเขายังรอคอยนะเนี่ยเฝ้ามองความรู้สึกของตัวเองตลอดเวลานะคะว่ามันมันไม่ไหวอ่ะมันบางครั้งมันอยากจะ move on อ่ะแต่คุณยังลืมเขาไม่ได้เขาอยู่ในจินตนาการตลอดอยู่ในความฝันคุณตลอดเวลานะคะเอาละค่ะไพ่กองนี้สรุปได้เลยว่า บุญเราอ่ะอาจจะไม่สัมพันธ์ในเรื่องของคู่รักอาจจะสัมพันธ์ในเรื่องของกัลยาณมิตรหรือเป็นเพื่อนที่แบบคุยมากกว่านะคะแต่พอคุณจะหายไปเนี่ยเขาจะกลับมาทักมาสานสัมพันธ์ต่อนะลองดูนะคะคนที่เลือกกองสีเขียวว่าตัวของคุณควรจะ move on ต่อหรือคุณจะสานสัมพันธ์กับเขาแบบนี้ต่อไปมันเป็นดวงโดยรวมนะไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นของคนใดคนหนึ่งเพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าดูแล้วมันอาจจะใช่นะไม่ใช่นะคะ เราไม่ดูแบบเป็นดวงใครนะมันเป็นดวงโดยรวมมันอาจจะตรงกับคนใดคนหนึ่งอาจจะไม่ตรงกับเราก็ได้นะอย่าไปยึดติดอย่าไปคิดมากนะคะตรงนี้เนาะเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านและหวังว่าทุกคนที่ตามหาสถานะของหัวใจตามหารักแท้คิดว่าสักวันหนึ่งคนคนนั้นต้องเดินทางมาหาเราในวันที่เวลาที่เหมาะสม จักรวาลย่อมส่งคนที่แบบมีค่าที่สุดมาให้เราเขาจะไม่ส่งคนที่แบบว่าไม่มีค่ามาให้เราแน่นอนไม่ได้พูดเอาใจใครและไม่อวยใครนะคะเพราะว่าคนเรามันมีค่าในตัวเองอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นค่าของเราอ่ะคนคนนั้นต้องมองเห็นและต้องให้เกียรติเรานะคะทำอะไรเขาจะไม่มีการทำอะไรลับหลังทำอะไรจะเปิดเผยและคุณก็คือที่หนึ่งไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม status เราต้องเป็นคุณเสมอนะคะเอาละค่ะขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมมาฟังขอบคุณทุกกำลังใจการดูดวงวันนี้อาจจะไม่ถูกใจใครยังไงต้องขออภัยเนาะบางทีอาจจะมีเสียงดังรบกวนอย่างที่บอกนะคะเพราะว่าคนทำคลิปอยู่ติดถนนก็พยายามที่จะทำคลิปออกมาเพื่อให้ทุกท่านได้ผ่อนคลายเนาะไม่อยากจะให้เครียดแล้วก็ขอบคุณนะคะที่แบบกดติดตามกดกด subscribe นะคะบางท่านกดกระดิ่งติดตามตลอดเลยก็ขอบคุณมากแล้วก็การทำ time stamp ให้นะคะขอบคุณจริงๆไม่มีคำไหนจะบอกว่าต้องขอขอบคุณจริงๆนะคะตรงนี้แล้วก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะช่วงนี้ดูแลตัวเองรักตัวเองมากๆนะคะความรักที่แท้จริงเดี๋ยวมันก็เดินทางมาหาค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ